สวัสดีค่ะ วันนี้วิก็สั่งของมาอีกแล้ว ไปดูกันว่าวิได้อะไรมาเอ่ย เป็นกล่องวัสดุที่วิสั่งของมา นี่เป็นชื่อที่อยู่วิก็จะแกะออกก่อน เขาแพ็คอย่างดีเลย ลุ้นกันลุ้นกันว่าได้อะไร แกะแล้ว แต่แต่แต่ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ นี่ หนึ่งสองสาม นี่ค่ะ เฉลยแล้ว เป็ดอบสำเร็จรูปมีน้ำซอสด้วย เจ้านี้อร่อยมาก เพื่อนเขาชอบสั่งมาให้กิน เจ้าของร้านจินนารีสั่งให้กินประจำติดใจรสชาติ วิก็เลยสั่งมากินปีใหม่ วิจะเอาไว้ฉลองปีใหม่ เพราะปีนี้ไม่มีใครมาก็ เดี๋ยววิเอาไปแช่ตู้แช่แข็งต่อ ส่วนตัวนี้ที่เหลือ อีกตัวหนึ่ง เพื่อนเขาฝากซื้อ เดี๋ยววิจะเอาไปส่งเขาที่บ้าน แล้วก็จะเลยไปซื้อของด้วย เป็นแม่ค้าคนไทยที่เขาทำขายในเยอรมันนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่เยอรมัน ถ้าอยากลองรสชาติเป็ด ที่วิบอกว่าอร่อยจริงๆ รสแบบบ้านเราเลย แนะนำเจ้านี้เลยค่ะ โฉมงามบ้านนอก เขาขายอยู่ใน เฟซบุ๊ก ตอนนี้วิก็มาข้างนอก เอาเป็ดมาส่งเพื่อน อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จหนาวมากๆ ก็เลยต้องกอดถุงน้ำร้อนแบบนี้ออกมา อากาศที่เยอรมันหนาวเย็นดูแลสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศทางมาบ้านเพื่อน แต่มาได้สองทาง โอ้มาได้สามทางบ้านเพื่อน วีก็ส่งเป็ดให้เพื่อนเสร็จเรียบร้อย เพื่อนเขาก็ให้หัวปลาลักมา แล้วก็เนื้อปลาลักมาสองชิ้นอย่างใหญ่เลย เดี๋ยววีไปซื้อของที่อาร์ดี้กันเลยหนาวยังไม่หายเลย กอดถุงน้ำร้อนเข้าไปที่อาร์ดี้คนจะมองวิไหม ของเสร็จแล้วพ่อบ้านก็เข็นไปขึ้นรถ เราต้องเตรียมถุง มาใส่ของด้วย เพราะว่า ถอดผ้าปิดปากก่อน เพราะว่าที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของเขาไม่ให้ถุงเรานะ นี่พ่อบ้านแรงดียกเลย อืม เดี๋ยวพ่อบ้านเก็บใส่รถ เดี๋ยววิช่วยเขาเก็บก่อน แล้วค่อยไปดูที่บ้านว่าได้อะไรมาบ้าง เอาเป็ดไปให้เพื่อนแล้วก็แวะซื้อของเสร็จแล้วก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย มาดูกันเลยว่าวีได้อะไรมาบ้าง ได้ขนมปังของพ่อบ้านเหมือนเดิม สำหรับหนึ่งอาทิตย์ที่เราไปซื้อ เอาไว้ข้างหลังก่อน ได้น้ำตาลมาสองกิโล นี่ได้ เป็นเคเซอร์ เป็นชีสที่เอามา กินกับขนมปังหรือว่าจะเอาไปอบเป็นแซนด์วิชก็ได้ ได้มาสองกล่อง อันนี้ก็เป็นชีสแบบ เอามาอบ แล้วก็เอาขนมปังจิ้มอร่อย ได้ Coffee-mate เผื่อนมหมดหรือว่า เราลืมซื้อนมเราก็ใช้นี่แทน นี่ Fresh Cream อันนี้เขามาทำอาหาร เป็น อาหารฝรั่งเดี๋ยวเขาทำ พ่อบ้านกับลูกชายจะทำพรุ่งนี้ อันนี้ก็เป็นชีสที่เอามาโรยบนหน้าพิซซ่าก็ได้ เอามาโรย ทำเป็น ลาซานญ่าก็ได้ ได้ไข่หนึ่งแพ็ค เพราะไข่อันเดิมยังเหลืออยู่ไม่ได้ใช้หมด ได้ซาลามี่มาสองแพ็ค นมจืดสองกล่อง เพราะอันเก่ายังเหลือ นี่คือซื้อมาเสริมไว้ ก็น้ำผึ้ง ขวดหนึ่ง วิเอาของไปวางไว้บนหัวเตาเขาเลยลอง อันนี้ผงทำ ฟริกาเดน องุ่น อันนี้ผัก ผักสลัดอร่อยมาก วิมีโปรแกรมว่าจะทำซุปก็เลยซื้อเครื่อง เครื่องซุปของฝรั่งมาหนึ่ง หนึ่งแพ็ค แล้วก็หมู ได้เส้นมักกะโรนีมาสอง ถุง กาแฟ ช่วงนี้ผักกาดขาวถูก ซื้อมาติดบ้านทุกอาทิตย์เลย ทำซุกี้ ทำผัด ทำได้หลายเมนูอร่อย อันนี้ของฝรั่ง เอแคร์ฝรั่ง แต่เขายังไม่ ละลายน้ำแข็งนะ เดี๋ยววิจะแกะให้ดู เขาก็จะเป็นลูก นี่ เดี๋ยวเอาใส่จานเลย เดี๋ยววิเอาเทใส่จานเลย ลูกชายกลับมาเขาละลายก็จะได้กิน นี่ โบสขนมปัง อันนี้ก็เป็น ชีสเหมือนกัน ต้นหอมสด อันนี้อาหารพ่อบ้านเอามาทากับขนมปัง เนยแข็งสองก้อน ไอศครีม เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น พับพริกาหนึ่งแพ็ค อันนี้เหมือนกับส้ม แต่วิไม่รู้ว่าส้มอะไร อร่อย หอมใหญ่หนึ่งถุง แครอทหนึ่งแพ็ค โคลาไลท์ โคล่า อันนี้สเปรย์เอามาฉีดน็อต เวลาเราเปิดประตูแล้วเขาเสียงดังกรีดกรีดกรีดแล้วก็เอามาฉีด ได้น้ำมันพืชมาสองขวด น้ำเฟลเมน เราเอากินกับน้ำก๊าซจะอร่อยผสมกัน ถ้าเราไม่ผสมเขาจะ หวานเยอะ พริกไทย น้ำยาล้างมือ นี่ยาสระผม ได้ ไวน์แดงมา สามขวด ไว้ฉลองปีใหม่ แต่ข้างล่างก็มีซื้อมาสะสม อ่ะ นี่ มันฝรั่งสำหรับทำ ซุปอาทิตย์หน้า วิได้ขนมปังคอนซองมาสองก้อน นี้ปฏิทินของอาดี้แจกฟรีนะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ช่วงนี้ เขาให้ฟรี วิเอามาสองอัน เขียนคามินเขียนพานเขียนนัดเราได้ เดี๋ยววิเก็บของเข้าที่ก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจวิค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ